ถ้าคุณมีอาการคันในผิวไทรอยด์เป็นพิษกระดูกพรุนคุณต้องไปดูค่าเลือดของคุณว่ามีการตรวจเรื่องฟอสฟอรัสหรือเปล่า ค่าปกติจะคุมอยู่ที่ สองจุดห้า ถึง สี่จุดห้า โรคไตระยะ สาม บี ถึงระยะ ห้า หรือคนที่มีอาการคันในผิวไทรอยด์เป็นพิษกระดูกพรุนนะคะ อาจเพราะสิ่งนี้ นั่นก็คือคุณไม่ทราบว่าตอนนี้ค่าฟอสฟอรัสในเลือดคุณสูง ดังนั้นคุณจะต้องดูค่าฟอสฟอรัสของคุณด้วย ว่าค่าฟอสฟอรัสคุณอะเกินหรือไม่ เพราะนี่คือสิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยคันในผิวไทรอยด์เป็นพิษและกระดูกพรุนได้ นั่นแหละค่ะ เพราะถ้าเกิดฟอสฟอรัสคุณสูงและค่า จี เอฟ อาร์ คุณต่ำ นั่นคือคุณอยู่ในภาวะไตเสื่อมเรื้อรังแล้วนะคะ ไตเสื่อมเป็นโรคไตเสื่อมแล้วนะ เป็นโรคไตแบบที่เขาเรียกกันนั่นแหละ ดังนั้นนะคะ คุณต้องไปดูค่านี้ฟอสฟอรัสนะคะ ในใบตรวจเลือดจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ฟอสฟอรัสเนี่ยแบบตัวนี้นะคะ ฟอสฟอรัส แล้วก็ตัวย่อจะเป็นตัว P ตัวย่อจะเป็นตัว P รินเนี่ยเรียนด้านวิทยาศาสตร์เคมีนะคะ แล้วก็เสริมในเรื่องของความรู้เรื่องเวชศาสตร์ชะลอวัยอะไรเงี้ยจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ เป็นภาคประชาชนก็คือเอามาปฏิบัติจริง ความรู้เกี่ยวกับการที่จะเป็นโรคเสื่อมเนาะ เอ็น ซี ดี เอส อย่างเงี้ย หลายท่านบอกว่าอุ้ยคุณรินคุณแม่ดูไม่ถูกนะคะ ดูไม่ถูกไม่เป็นไร ไม่ต้องกังวลนะคะ ถ่ายรูปมาให้รินชัดๆพอให้เห็นทั้งใบเลย ถ้าใครสแกนมาได้จะหูขอบคุณมากเลยนะคะ ทุกใบที่มีเดี๋ยวรินจะช่วยดูให้ แล้วก็จะบอกให้ว่าเออคุณต้องระวังเอาแวะแบบตระหนักอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะฟอสฟอรัสนะคะ ฟอสฟอรัสต้องไปดูนะ ค่าปกติจะคุมอยู่ที่ สองจุดห้า ถึง สี่จุดห้า ดังนั้นถ้าคุณมีอาการคันในผิวไทรอยด์เป็นพิษกระดูกพรุน คุณต้องไปดูค่าเลือดของคุณว่ามีการตรวจเรื่องฟอสฟอรัสหรือเปล่า ถ้าคุณไปหาหมอประจำตัวปกติทุกปีทุกปีทุกปีเนี่ย แล้วก็เป็นกลุ่มความดันไขมันอาจจะไม่มีการตรวจเรื่องนี้ จริงๆแล้วคุณหมอจะมีการตรวจ จี เอฟ อาร์ ในข้อหนึ่งก่อนนะคะ จี เอฟ อาร์ เพื่อดูเกณฑ์ว่าคุณเข้าเกณฑ์หรือยังว่าจะเป็นโรคไตระยะไหน แล้วถ้าเกิดเกณฑ์ในการตรวจของคุณเนี่ยมันต่ำมากๆ คุณก็จะเป็นโรคไตระยะสี่ระยะห้า แล้วอาจจะมีการสั่งตรวจเพิ่ม ถ้ามีเรื่องคันในผิวไทรอยด์เป็นพิษ ก็คือเรื่องของฟอสฟอรัสจะต้องมีการตรวจเพิ่ม จะมีการตรวจเพราะว่าจะต้องเอามาดูประกอบกันนะคะว่ามันใช่มาจากสาเหตุนี้ไหม โดยส่วนใหญ่ก็จะใช่แหละ เมื่อคุณรู้กลไกแบบนี้แล้วนะคะ คุณไปตรวจเองที่คลินิกก่อนได้เลยว่า เฮ้ย แม่มีอาการเหล่านี้ แล้วแบบแม่ไม่แน่ใจอะว่า ว่า ว่าจะเป็นโรคไตไหม ไปตรวจเลยค่ะ หนึ่ง จี เอฟ อาร์ สอง ไปตรวจฟอสฟอรัสค่ะ ถ้ามีอาการเหล่านี้นะ แล้วถ้าเกิดคุณมีอาการเหล่านี้ที่เป็นเบาหวานความดันนะคะ ลินอยากเน้นกลุ่มนี้ กลุ่มเบาหวานความดัน เพราะหลายคนไม่รู้ตัวว่าโรคที่สาม น้องคนสุดท้องจะตามมานะคะ ก็คือโรคไต หลายคนไม่รู้ตัวนะคะ เขาถึงบอกว่าเบาหวานความดันไขมันหัวใจนะ กลุ่มนี้นะ เขาเป็นพี่น้องกันนะจริงๆความดันไขมันหัวใจส่วนมากเขาเป็นแฝดกัน แล้วก็มีเบาหวานโผล่มาเนี่ย แล้วก็มีน้องคนสุดท้องก็คือโรคไต ซึ่งโรคไตเนี่ยส่วนมากเขามาเนี่ยเขาอาจจะ ไม่ได้บอกเออน้องเขามาแบบพลึดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็หลายๆคนไม่รู้ตัว วันนี้รินก็มากระตุกเตือนกันนะ หลายคนก็แบบเอ้ยทำไมไม่มีใครบอกเลยเนี่ยแหละค่ะ มาบอกกันวันนี้นะคะ คุณต้องรู้ค่าฟอสฟอรัสนะคะ อย่าลืมไปดูนะค่าฟอสฟอรัส